อรุณสวัสดีครับผม สำหรับเช้าวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับแต่จริงๆแล้วผมมาตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะฮะ แต่ที่มาอัปเดตก็คือวันนี้ เช้าวันนี้มันมีความพิเศษก็คือเมื่อคืนนะฮะ ฝนตกลงมาค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียว เป็นพายุโซนร้อนนะครับพายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับ แต่ แรงขนาดไหนครับน้ำในร่องสวนของเราก็ยังดู น้อยๆอยู่นะครับผม ยังดูไม่เยอะฮะแต่ ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับที่ฝนตกลงมาเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งเนี่ย โอ้โห ดินเราแข็ง แห้งครับ ต้นไม้ก็ถึงแม้จะมีระบบน้ำเข้ามาช่วย แต่บางทีก็ สู้แดดไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะฮะ ก็วันนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วยนะครับ ชุ่มฉ่ำไปด้วยความชื้นนะฮะจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ เมื่อวานนี้ร้อนมากๆครับแต่วันนี้ อากาศนี่ พลิกจากเมื่อวานจาก พลิกจากอะไรฮะหน้ามือเป็นหลังมือเลยฮะ วันนี้ อากาศเย็นสบายเลยครับฝนตกเมื่อคืนนะ ก็ เป็นถนนนะฮะ ที่อยู่ระหว่าง นะครับ ขอบคันนาแล้วก็สวนร่องสวนครับผม เราทำพื้นตรงนี้เป็นถนนไว้ฮะไว้สำหรับให้รถสามารถที่จะ วิ่งได้รอบสวนเลยนะครับ นะบริเวณกลางสวนของเรานะครับผม ก็นี้ก็คือต้นปาล์มนะครับ ต้นปาล์มที่เราปลูกไว้นะครับผม ก็เริ่มยืนต้นได้ครับแต่ก็ ต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าช่วงหน้าแล้งครับก็ น้ำที่เราลดไว้นะครับ กับแดดที่แผดเผานั้น ยังดูไม่ค่อยสัมพันธ์กันแต่ก็จะพยายามนะฮะ เลี้ยงน้ำให้กับต้นไม้ทุกต้นนะครับผม ให้เขาได้ มีน้ำนะฮะเพื่อเลี้ยงต้นครับ ไม่ให้ขาดน้ำนะครับ เราก็จะวางระบบน้ำนะครับเป็นท่อ PE หัวน้ำหยดตามจุดที่มีต้นไม้นะครับรอบสวนเลยนะครับ บริเวณกลางสวนกลางแปลงนะครับ วันนี้ภารกิจที่จะต้องทำต่อเนื่องก็คือผมจะ เห็นนะฮะตรงนี้เป็นกองปุ๋ยหมักนะฮะผมก็ต้องใช้ รถนะฮะซาเล้งนะครับรถพ่วงข้างนะฮะเดี๋ยวเราจะขนปุ๋ยนะครับมาใส่ที่บริเวณโคนต้นไม้ นะ ช่วยเพิ่ม ธาตุอาหารให้กับต้นไม้นะครับ นี่ครับ ต้นปาล์มนะฮะบางต้นก็ยังดูแคระแกนนะฮะแต่บางต้นก็ยืนต้นได้ดีนะครับผม ก็ พ่อผมมาล่วงหน้าอยู่ประมาณ 4-5 วันนะฮะก็ มาล้อมนะฮะ ล้อมรั้วนะครับ บริเวณรอบแปลงคันนาครับเนี่ยเป็นแถวยาวไปเลยครับผม ก็ล้อมรั้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ บริเวณนี้ครับก็ตั้งใจว่า ปลูกต้นหมากก่อนนะฮะ แล้วก็อาจจะมี ปลูกกล้วยนะครับแซมแล้วก็บริเวณ รั้วนะฮะรั้วของ บริเวณขอบคันนาเนี่ยเดี๋ยวผมจะปลูกเป็นไม้เลื้อยครับ ก็จะทำให้เป็น รั้วที่สามารถ เก็บกินได้ครับ รั้วที่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ครับก็เล็งๆไว้อาจจะเป็นการปลูกต้นดอกอัญชันนะครับผักปลัง แล้วก็ตำลึงนะฮะไม้เลื้อยต่างๆใบชะพูนะครับผม เราก็จะปลูกนะให้เขาได้ใช้ รั้วนะฮะรั้วตรงนี้ครับเลื้อยนะฮะ เลื้อย ออกมา ก็มีเตรียมพันธุ์ ดอกอัญชันมาบ้างแล้วครับแต่เมื่อวาน โอ้โหแดดแรงมากก็เลยยังไม่ได้ลงมือปลูกนะครับ เมื่อวานก็ได้เช็ค ระบบท่อน้ำเพราะว่า เพิ่งจะตัดหญ้าไปครับก็มี ท่อแตกท่อขาดฮะไล่เช็คแนวทางฝั่งของ ขอบต้นหมากต้นปาล์มไปแล้วครับเดี๋ยว ช่วงวันนี้ก็จะมาไล่เช็คบริเวณกลางสวนครับ ว่ามีท่อน้ำ จุดน้ำหยดตรงไหนบ้างครับที่ยัง ตันอยู่ยังไม่ทั่วถึงฮะ ก็จะไล่กันดูนะครับผมก่อนที่เราจะเดินทางกลับไปจากพิษณุโลกไปสมุทรสาครนะฮะ ก็เมื่อคืนฝนตกมาทำให้ น้ำในบ่อนะครับก็ มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาครับ วันนี้พ่อก็ตื่นแต่เช้าเลยครับผมมานั่งพรวนดินนะฮะ ให้กับต้นไม้นะครับ นี่ครับบ่อนะ หลังจากที่แดดแผดเผานะครับ ทำให้ระดับน้ำลดลงไปเยอะมากเมื่อคืนฝนตกหนัก ก็แลดูแล้ว น้ำนะฮะในบ่อของเราบ่อหลักของเราบ่อเมนของใจของเรา ก็จะมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นมานะครับ บริเวณรอบๆคันบ่อเราก็จะปลูกเป็นต้นมะพร้าวนะครับผม ต้นมะพร้าวต้นนี้ดูยืนต้นได้อย่างสวยเลยนะครับ ต้นอื่นก็ เมื่อวานผมก็ได้ฉีดน้ำหมักชีวภาพนะครับน้ำหมักปลาแล้วก็ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผสมแท้ง ผสมใส่ตัวถังฉีดนะฮะไล่ฉีด ไปรอบสวนในรอบบ่อครับแต่ว่ายังไม่ทั่วถึงรอบสวนนะครับผม บริเวณขอบบ่อแล้วก็ปลูกต้นหูกระจงไว้นะครับ ซึ่ง ในความคิดก็คืออยากจะให้เขาเนี่ยแผ่บารมีนะฮะเขาเรียกว่าหูกระจงต้นแผ่บารมี ให้เขาต้นใหญ่แผ่นะครับ ให้ใหญ่เลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ อาศัยร่มเงาของเขานะครับบริเวณขอบบ่อนะครับบางทีเรา จะนั่ง เล่นน้ำนะฮะหรือว่าให้อาหารปลาดูเพลินๆนะครับผม แต่ระดับน้ำนะฮะ จาก ขอบบ่อลงไปที่ก้นบ่อก็ยังมีระดับน้ำที่ลึกอยู่นะครับ แล้วยิ่งเมื่อคืนนี้ได้ฝนมาช่วยก็ ทำให้ระดับน้ำในบ่อเราเพิ่ม มากขึ้นนะฮะ เมื่อเช้าก็ให้อาหารปลาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี ดอกไม้ต้นไม้ครับปลูกไว้นะฮะประดับนะครับผม บริเวณกลางสวนก็ ที่ดูต้นไม้ที่เอามาลงไว้ เป็นไม้ผลนั้นฮะก็จะหนักหน่อยครับ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันยืนต้นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ สู้แดดไม่ค่อยจะไหวครับเดี๋ยวเราต้องหาพันไม้ มาเพิ่มเติมอีกนะฮะ มาปรับเปลี่ยน เพิ่มเติมกันอีกนะ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือต้นไม้ที่เราไม่เคยรดน้ำให้มันเลยนะครับ เป็นตอไผ่อันเก่าที่เคยอยู่แล้วนะครับ เขา เจริญเติบโตได้ดีมากเลยนะครับต้นไผ่นะฮะบริเวณขอบบ่อ เป็นตอเล็กๆครับที่เหลืออยู่จากการที่เราแต่งบ่อนะฮะ ไม่รดน้ำแต่ว่าบริเวณรอบๆนั้น ต้นไม้ที่เราปลูกรอบๆเขาเนี่ยเราก็ไปตั้งหัวน้ำหยดนะครับ บางทีน้ำเนี่ยที่ต้นไม้ที่เราปลูกไว้รอบๆเนี่ยก็อาจจะไหลไปให้เขา ได้ซึมซับน้ำนะเจริญเติบโตขึ้นมาได้นะครับผม เช้านี้บรรยากาศดีครับผม เนี่ยบริเวณตรงนี้ที่ถมที่ขึ้นมาก็ ตั้งใจว่าจะปลูกเป็นบ้านพักนะครับ ก็ยังฮะเรา ตั้งใจว่าเราจะทำต้นไม้นะครับสวน ให้ต้นไม้นั้นเรา โตขึ้นมาก่อนนะฮะมีความเขียวขจีร่มรื่นก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาวางแผนกันนะฮะปลูกบ้านพักตรงสวนนี้นะครับ เอาไว้ในวันที่เราเดินทางมานะฮะทำสวนนะครับ เราก็จะมี บ้านหลังเล็กๆนะครับ นะฮะมาไว้เป็นบ้านพัก นะฮะ ซึ่งปัจจุบันที่มาอยู่ก็เป็นบ้านที่พ่อนั้น ได้ปลูกเอาไว้แต่เริ่มนะครับ แต่เริ่มนะฮะ นี่ครับต้นทองอุไรครับผมก็เขาก็ออกดอกสวยเลยนะครับชอบน้ำนะครับแล้วก็ชอบ แล้งนะครับพอแล้งปุ๊บนี่ดอกจะไม่ขาดเลยทีเดียว ก็สำหรับภารกิจของวันนี้นะครับก็ยังต้องดำเนินการในการบำรุงต้นไม้อยู่คือเดี๋ยวผมจะต้องเอาปุ๋ยคอกครับ ไปโรยที่โคนต้นไม้นะครับผม ก็ตั้งใจว่าจะกลับประมาณวันที่30นะครับ เดือนเมษาแต่ถ้างานไม่เสร็จอาจจะต้องเลื่อนนะฮะ บางทีก็อาจต้องขอโทษนะคุณลูกค้าด้วยนะครับ อาจจะต้องเลื่อนนัดลูกค้าไปเพราะว่าผมมีนัดคุยกับลูกค้าประมาณวันที่1นะ โอเคงั้นขออัปเดตนะครับสำหรับการมาทำสวนนะฮะในรอบเดือนเมษาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆนะครับ มีบรรยากาศดีๆ เราก็จะอัดคลิปนะฮะ ลงในช่อง YouTube ของเรา แล้วก็ลงในทางเพจของเรานะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำสวนครั้งนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับผม โอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมในคลิปต่อไปนะครับ